เฮ้ย มัน
สอบถามพรานครับนายพรานขึ้นภูวางแรงนี่
เพราะว่ามันจะไปทะเนนน่ะ
ไป
ฮะ
มันบ่อยู่หรอกอยู่นี่เออมันสิมาแต่ทะเนนน่ะ
สร้างหัน มื้ออื่นตัวมีความสามารถพาเข้าไปเบิ่งได้ว่าหม่องมันนอน
อืม
เออเจ้ามันสินอนอยู่ไสแล้วบัด
มันขี่ขึ้นไปนอนหม่องเก่า หม่องเก่าหมวย เฮาสาบานได้เลย
นายพรานครับพี่น้อง
ถ้านอนนอนกลางเว้นนี่บ่เตียงมันบ่
เหนื่อยแล้วจ้างก็บ่สิได้นอน
บ่
มื้ออื่นนี่ไปเลาะถ่ายได้บ่
รับโกนทาทาดเลยวะ
เออกูนั่นแหละ
อืม
เขาย่างไปค่อยๆไปเป็นถ่ายมันที่ได้บ่ดิ
ยองไปเนาะโม
ดิ
ไปหรอก
ว่าพุ่นแล้ว
ไปใส่บ่ได้ลง
สร้างยังสร้างบ่ไป
อืม
ตัวออกเมื่อตัวบ่พอวะ
คิว มันมีหยัง
บ่ถือกิน
แม่มึงขนาดโทรมาน่ะ
คือกินอยู่
กินอยู่ทางไหนบ่นี่
กินอยู่ซุ่มช่วงอันปากข้างไปหน่อยเดือนหน่อยนึง
เอออยู่บ่
กินเพิ่นแห้งบ่ครับ
เฮ้ยเหม็น
อืม
เหม็นสาบๆสาบตู
เห็นจักโตบางแรงนี่ครับ สามโต อยู่ข้างในมีอีกบ่ครับ
มันกำลังสิออกยังวะอยู่
โอ
นี่ครับเนี่ยข้ามแล้ว
้
บูปลาโคกๆโคกๆอยู่
ครับเสียงมันกับพงปังปัง้
โอ นายพรานเพิ่นลงมาจากภูครับพี่น้อง
นะครับพี่น้องสอบถามนายพรานนะครับ
มันนั่น โคกๆโคกๆอยู่
ผมเห็นคนครับเห็นแต่ไฟ
ที่แรกนึกนึกว่าเฮานึกว่ามันกำลังออกก็เฮาสิย่างมา
อืม
เฮ้ยเฮาเฮาก็เลยย่างย่องมาเฮาจอบมาเฮาจอบ
ตัวย่างมาเรื่อยๆย่างมาเรื่อยๆ
เพิ่นบ่ออกซ้ำบ่นี่
เออไปนะ ปั๊บเปิดเฮาโผล่มาโอ้ยืนอยู่สามตู้
อยู่ถนนเลยบ่ครับ
มันสิเออมันเป็นทางอยู่ในป่ามันจะมีทางเส้นหนึ่งซ้ำนี่แหละกว้างๆไปมันจะมีทางเส้นหนึ่ง
อ๋อ
บอกเลยมันบอกเลยมันบอกคือเก่าเลยจ้างให้มันเห็นแต่มันบอกเลย
อืม เห็นจักโตบางแรง
สาม
อยู่นี่สามอยู่ข้างในเห็นบ่ครับได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงมันกำลังออกมาหากัน
โอ้
กำลังออกมาหากัน
ได้ยินเสียงเพิ่นฮ้องบ่
ได้ยินตอนมา
ฮ้องฮ้องเอิ้นกันไหมครับ
บัว มันสิตื่นมาให้แหละมันจึงห้องอ่ะวังวังนึงอ่ะ
เพิ่นนั่นเพิ่นเข้าไปนี่เพิ่นนอนอยู่ไกลปานใดครับจากถนนคอนกรีตครับผม
โอ้ยไกลอยู่ดิไกลอยู่ดิ
ประมาณจักเมตรครับ
โอ้ยอย่าว่าเมตรเป็นโลสองโลพุ่น
บ่โอ
แม่นไกลอ้ยู่ดิ
ก่อนเพิ่นอ่าสิออกประมาณจักโมงครับเพิ่นตื่น
สามโมง
สามโมงบ่
สามโมงตื่นแล้วเริ่มแล้วออกหากินแล้ว
อืม อืม
สามโมงแลง
ดังๆเลย
สามโมงแลง
สามโมงแลงออก
ว่าพยายามเลย
ขากลับเด้ครับนี่ คันเพิ่นลงขากลับเพิ่นกลับจักโมงครับ
หมดหน้าที่ผมแล้วครับพี่น้องฟังเสียงว่ากระโพกเอาเด้อ
ที่อยู่หน้าด่านประจำนี่
มันก็ โอ้ยบอกบ่ถึกเลยแต่เมื่อคืนว่ามาตีสองตัวน้ำแล้วยังบ่เห็นยังยังบ่ยังบ่เห็นแบบมาจากเถื่อเนาะ นี่เสียงตัวน้ำเมื่อคืนตีสอง
อืม ครับฟังเสียงนายพรานเพิ่นเว้าครับพี่น้อง
ตอนนี้เบิดหน้าที่ผมแล้วครับพี่น้อง
เสียงตัวน้ำอะ
เพิ่นกรีดยาง
ฟังเสียง
สวนเพิ่นอยู่หน้าหม้องเพิ่นข้ามนี่ครับ
ตัวแต่ตีสองหมดไอ้น้อยก็ย่างนั่งฟังอยู่นี่
อืม เคยเจอแบบจ๊ะๆจังๆบ่
มันตะกี้
ถูกไล่จั่งซี้นะ
ตะกี้มันบ่ให้ตะกี้
บ่เคยเคยถูกเพิ่นไล่บ่ครับ
อากาศร้อนยามนี้
เคยถือเลย
ไล่จั่งใด
เฮ้ยได้ยังไงก็แล่นใส่ได้แหละ
<laughs> แล่นขึ้นต้นไม้บ่ครับ
บ่แล่นขึ้นบักขี้หิน
โอ้ ห่างกันส่ำใดครับเพิ่นไล่เรานี่ ความห่างกันคิดว่า
ก็ที่ ทำนี่แหละประตูเทียงหั่นละ
ป๊าด
โอ้ยเรียนบ่ไหวดอกบ่ทันบ่ทันคนดอก
หือ หือ
เฮาถ้าเฮาเห็นก่อนเด้
อ๋อ
เฮาเห็นก่อนเด้ส่วนมากคนเซ็ตเซ็ตย้อนบ่เห็นสร้างหั่นแหละ
อืม
แต่ที่เซ็ตมันน่ะ
ครับ
แต่ปกติถ้าเห็นนี่โอ้ยบ่ทันเท่าดอก
ปกตินี่ถ้าเพิ่นลงนี่ เพิ่นสิส่งเสียงก่อนแม่นบ่ครับ ปกติ
ก็มันก็เสียงเหมือนป้าแล้วโคกๆเลยแหละถ้าแต่เก่าวะพูดมนอยู่เทิงพูดเทิงผู้ใดบ่ได้อยู่นี่เด้แต่เก่าถ้าแต่ก็แม่น
อืมอืม อืม แม่นบ่ โอ้
เสียงนี่อุ้ยบ่ให้เว้าแต่ก่อนรถแมคโครมากป่าพุ่นน่ะนี่เฮาอยู่นี่ได้ยินแน่นี่
อืม ครับ
ซ้ำนี่แหละกำลังออกเสียงมากป่าคุกคักคุกคักมาเลย
บางมื้อก็ออกดึกเนาะ
แม่น
บางมื้อก็ออกวัน
แม่นเห็นบ่ถ้าตื่นเห็นถ้าเห็นหยังแล้วเห็นบ่บ่ออกเลย
มาว่างหั้นเห็นบ่ครับ ว่างหั้น
บ่บ่บ่
บ่เห็น โอ้
ยังไฟจอดรถยังก็บ่เห็น
ครับผม
ถามอีแปรก็ว่าบ่เห็นบ่ได้ยินเสียงเฮาถามอีอีแปรมันกรีดยางอยู่สวนใน
อืม
นี่บ่
สวนเออเฮาถามมัน
เออตัวเราออกไปส่งน้องเขาเด้อ
เฮาห้องถามมัน ฮะ
ออกไปส่งแหน่เด้อครับ
ออกไปส่งน้องเขาเด้อ
เนี่ย
เนี่ยเออตัวมันบ่มีหยัง
โอ้ย
เฮาก็สิบ่ได้ไปออกไปส่งเขาเนี่ยให้มันวิดปากทางไปฮอดเถียงแต่ก็มีแฮงดอก
อืม ไปส่งแหน่ ยากกูอีกแล้วว่าติ <laughs> กูหองก็เข้ามาว่าหั้น <chuckles>
อย่าคิดไปเถอะบอกแล้วให้เข้าไปมันบ่เป็นหยังเฮาถ้าเฮาเห็นน่ะบ่เป็นหยังเฮาเห็นก่อนน่ะ
เออ นี่ไปส่งหลานชายเจ้าแหน่นี่
มันสำ
นี่เห็นบ่นี่
มันสำคัญที่เฮาบ่เห็นนั่นแหละ
หมอนี่มานำนี่
ถ้าเฮาเห็นบ่เป็นหยัง
ย้านมันคุบตอไม้อีกนี่
เอาไปไฟจองกันบัดนี้ได้หากอย่าง หากต้นบก
เฮาสองเฮามันสำคัญคือคือเฮาบ่เห็นนี่ถ้าเฮาเห็นบ่เป็นหยัง
แปดตลกในมือนี้
เออ
โอ้
บ่บ่บ่คุยออกไปถ้าเฮาเห็น
มึงซื้อหม้อใหม่บ่บักเมียง
บ่แล้วน้อยน้ำท่วมบ่ญาติหลายจะลืมเอามาแวะ
เออมึงก็ใส่เลยติ
น้อยพอดีตัว
เอานี่ครับ สัมภาษณ์นายพรานครับพี่น้อง
ยาวส่ำใดน่ะ
ฮะ
ยาวส่ำใดไฟเรียกไปพูด
เพิ่นลงจากภูมาหว่าง
โอ้ยจะมันทำอะไรแล้วนี่บ่แม่น
สี่ห้าโมงแลงครับพี่น้อง
เราเราลืมบ่เมื่อนี่
เพิ่นปะทะกัน <chuckles> เจอกัน
ตี
ตำกันครับพี่น้อง เอ้อ
โอ้ยเห็นทุกมื้อสร้าง
ตำกันกับช้างครับพี่น้องหว่างแลงน่ะ
ยังคือที่ว่าซั่นนะของเห็นคู่มือว่าสร้างอะเห็นจะคิดแล้ว
อ่ะ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาซ้ำไว้ส่ำนี้ล่ะครับ
เพราะว่าเพิ่นบ่กล้าเข้าไป
สวัสดีครับ